สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวพี่ลอมลังก็เอามาเลย
วันนี้นะคะเราก็
เออลังในบ้าน
ขนย้ายนะคะขนย้ายนะคะข้าวของ
ฮะ
นะคะ บ้านของพี่ละวันนะคะ
ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
ต้องพี่ซู
ไป
อืมมันสมรู้ร่วมคิดกันยังไงไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราจะ
แดดร้อน
เราจะขนย้ายของนะคะ
เหมือนเหมือนสมรู้ร่วมคิดนะให้เรามาอยู่แดดเนี่ย
เพราะว่าจะยกบ้านหลังนี้ไป นะคะไป เราช่วยขนของไปขึ้นรถคันนี้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ ขึ้นรถคันนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะคะ
โอ้โห จักประโยชน์เลย
โหรถ
ก็เตรียมตัวย้ายแล้วนะครับ
เรียกว่าอะไรนะ รถพ่วง
ข้าวเก็บของกันนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะครับ โอ้โหที่
พี่ชายไปวางข้างบน เอาทับแห้งไว้เอาทับแห้งไว้ เออไม่ให้มัน
ให้มันพึ่ง
ให้มัน
โอ้โหต้นไม้เธอก็ยังไม่เว้น ที่อยู่บรรลุครับทุกคน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอ้โยนมาเลยเอ้าได้ต้มพอดี
ไอ้ลูกเนี่ยคุ้นๆจังเลยเนาะ
ตบเลย
ต่อ นี่ครับ
อันนี้ลูกบอลบ่ พอดีได้ต้มพอดีเลย
อันเนี้ยผ้าเนี่ย
ฮะฮะ
เฮ้ยผ้าถุง
ฮะฮะโอ้โห โอ้โห
อ้าว
ไปเราอย่าตั้งแดดเลยนะคะ เอฟ ซี เราตั้งในร่มนะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะแดดร้อนเดี๋ยวจะหน้ามืดนะ ไป
อันนี้ นอนนอนไอ้ชายนอน
เอาบอกว่านอนแม่ ไม่ได้ขายาวมาในรถ
คนเดียวมานี่ โอ้แอล น้ำมันน้ำมัน อ่ะ มันอย่าไปยก แอบกินคนเดียวเออ
นี่ครับ คนละไม้คนละมือ
คนละไม้คนละมือ
ตัวคนเดียวทำไมของเยอะจัง เอฟ ซี ว่า แปลกมากนะ ตัวคนเดียวแต่ของเธอเยอะจริงๆยังไม่หมดนะ เอฟ ซี เนี่ยยังไม่หมดนะนี่แค่พื้นฐานนะพื้นฐาน นะครับพื้นฐานของยายรอม นะครับ โอ้โห
พี่ลอมซ่อนใครไว้ในบ้านอีกเจ็ดคนหรือเปล่า
สงสัย
คนไอ้ของเยอะมาก
พี่เสือ
น้ำแดงน้ำแดง
เอาโทรศัพท์ลงมาฝั่งนี้มันถึงลง พี่ลอม
ใช่
ถามอะไรหน่อย
กระถางต้นไม้
เอามาเลย
ยกเลย
มา
ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
นี่มาฝั่งทางนี้นี่
อันนี้เหรอของใคร
ยังมีอีกเยอะ ตั้งเลย โอ้ย
ถ้าเสียวเอาเอามาฟังเรื่องก่อนนะเพราะว่าเตียงนอนต้องได้เอา
หนัวเฮ้ย
มาประกอบฟังนี้
อุ้ยทำไมของอยู่คนเดียวทำไมของเยอะ
ฟังหนึ่งบ่เอาไปฟังเดียว
เอามาฟังหนึ่ง
ขนาดนี้
โอ้โอเค
เตียงเตียงนอนเตียงมาฟังนี้
ครับ
อยู่คนเดียวทำไมของเยอะขนาดนี้
ก็เอาไอ้กระดาษรองพื้นแล้วค่อยเอากระถางใส่นะ
จะถางยัง
กระถางต้นไม้อ่ะอันนี้วางรองก่อนแล้วเอากระถางวางทับ
ไม่ต้องเปิดหรอกกองไว้ในรถนี่แหละ
มันย้อนแสงหรือเปล่านะคะ ดูรถนะคะ โห รถยกก็มาแล้วนะคะนี่รถยกมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เอฟ ซี นะครับต้องจัดของใหม่ นะครับ
เตรียมพร้อมนะคะ
ก็ประมาณนี้ครับเอฟ ซี ก็
แต่เราจะขน
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์
ข้าวขนของก่อนเนาะ
แชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ตรงนี้มันร่มดีนะคะ เอฟซี
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับช่วง
ตรงนี้มันร่มดี
ขนย้ายข้าวของบ้านพี่รอม
ถ้าอยู่ตรงอื่นมันก็ไม่ร่มนะคะ แดดร้อนเดี๋ยว เอฟ ซี จะหน้ามืดนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะหน้ามืดเนาะ
ใช่อย่างอื่นไหม
ไป
เดี๋ยวครับตั้งเทิมเลยก่อนตั้งถึงไต่ก่อนนะครับจะจัดไม้ก่อน ขอเวลา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรทั้งเธอเดี๋ยวผมจะ เอาซ้ำไหนซ้ำนี่บ่ ฮะ
แบบนี้นะครับ
เออโอเคที่เหลือไปฟังเดียวเนาะ ผมจัดให้
พ่อกันไว้ขนขึ้นรถคันนั้นก็ได้เด้อ
มา โอ้เฉพาะหลังเดียวก็สิบเต็มแล้วบ่ หลังเดียวก็เต็มแล้ว
ได้แล่นไหล
อ่า เออ ขอเวลาหลบแบบ โอ้โหเวลาเละตุ้มเปะ
ช่วยกันนะคะ ขนของออกแล้วก็จะยกตัวบ้านนะคะ ออกมาทางด้านหน้านะคะเนาะ ดีที่ว่าสายไฟของเราสูง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ไว้ฟังเดียวติ
จะพอไหมเนาะนี่
โอ้ข้างนี้คือ
ไว้ฟังเดียว
หมดไหม
ได้ครับ
ฝั่งนี้ใส่อะไรล่ะ
ที่นอน เดี๋ยวเรียกที่นอนออกมา
ข้าวของนะคะ ค่อยๆจัดเนาะ
แต่ถ้าเออแต่ถ้าเราพร้อมเนี่ยคือเอาที่นอนมาใส่แล้วก็เอาของใส่ข้างใส่เนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ จัดนะคะแม่ชัยจัดเนาะ
ยกไว้ว่าเขาทำยังไงยังไงใส่ยังไงเราไม่ต้องลงก็ได้แต่ถ่ายวิธีการยกไว้
วางไว้ก่อน
หมดเทินเลยแล้ว
ยัง
เชลใหญ่